สวัสดีครับ จากคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่จะมา ลงโฆษณาให้ดูเป็น guideline ตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าการลงโฆษณาใน Facebook เนี่ยต้องทำยังไงบ้าง เบื้องต้นนะครับก็คือเรามาที่สามเหลี่ยม หัวความมันนี้นะครับ กดเข้าไป เลือกที่ตัวจัดการโฆษณา มาพอถึงหน้านี้แล้วนะครับ มันจะมีชื่อบัญชีที่เราเป็นตัวจัดการโฆษณาอยู่นะครับ ก็ให้เรากดเข้าไป แล้วก็เลือกที่ตัวจัดการโฆษณาตรงนี้ เพื่อเริ่มทำโฆษณากันเลยสำหรับคนที่ตั้งค่าการชำระเงินเรียบร้อยแล้ว ก็มาขั้นตอนนี้ได้เลย นะครับ พอมาถึงหน้านี้สำหรับคนที่ไม่เคยสร้างโฆษณามาก่อนนะครับ จะไม่มีโฆษณาเก่าเหลือไว้ให้ดูนะครับ หรือจะไม่เคยมีโฆษณามาก่อนเลย กรณีนี้ผมได้ลบโฆษณาเก่าๆทิ้งไปหมดละ เพื่อต้องการจะเคลียร์ Account ตัวนี้ใช้ในการสอน นะครับสำหรับการจะสร้างโฆษณาตอนนี้ก็คือให้เรามองหาปุ่มสร้างโฆษณาปุ่มเขียวตัวนี้ครับ กดเข้าไป ก็จะมีการสร้างแคมเปญใหม่ แคมเปญเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนเอ่อหัวข้อหลักในการทำโฆษณาของเรานะครับ ว่าวัตถุประสงค์ของเราเนี่ยในการจะทำโฆษณาในแคมเปญเนี่ยเพื่อเจาะจงทำอะไร ซึ่งตรงนี้เขาจะแบ่งเป็นสามกลุ่มก็คือกลุ่มการรับรู้ การพิจารณา แล้วก็แบบ conversion ซึ่งตรงนี้ในคลิปจะต่อไปเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ให้ฟังทีละสเต็ปนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเราจะมาสร้างตัวอย่างการทำโฆษณากัน ให้ดูก่อน อย่างกรณีนี้มาดูในส่วนของการพิจารณาเนี่ยนะครับ จะถูกแบ่งออกมาเป็นหลายๆส่วนคือ ส่วนของจำนวนผู้เข้าชมนะครับนะสร้างจำนวนผู้เข้าชม สร้างการมีส่วนร่วมนะฮะจำนวนการติดตั้งแอป การรับชมวิดีโอ นะซึ่งตรงนี้แน่นอนว่า ตัวโฆษณาที่ลงก็จะต้องเป็นตัววิดีโอ ตรงนี้คือการสร้างกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ การลงโฆษณาเพื่อ เน้นการรับข้อความ นะครับ ตรงนี้เราก็จะมาลองสร้างกันแบบการมีส่วนร่วมกันดูก่อน เป็นตัวอย่างให้ดูเนาะ นะครับ พอกดเข้ามาในการมีส่วนร่วมสังเกตดูดีๆว่าประเภทการมีส่วนร่วมตรงนี้เขาจะมีเราเลือกสามอันครับว่าส่วนร่วมกับโพสต์ของเรา จำนวนการกดถูกใจเพจนะครับ ก็คือเพิ่มยอดไลค์ให้กับเพจนั่นเอง ต่อต่อมานะครับ ก็คือการตอบรับงานกิจกรรม ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการทำอีเวนต์ต่างๆ เลื่อนต่อมานะครับ การตั้งชื่อแคมเปญไม่บังคับ ซึ่งตรงนี้จะตั้งหรือไม่ตั้งก็ได้ครับ แต่แนะนำว่า ตั้งจะดีกว่านะครับ ก็กดเข้าไป นะฮะผมจะทำเป็นตัวโฆษณาของเพจโฮลินะครับ Holy S นะครับ การมีส่วนร่วม ส่วนตรงนี้จะเป็นชุดที่เล็กกว่าแคมเปญลงมา เขาเรียกว่าชุดโฆษณา เล็กลงกว่าชุดโฆษณาก็จะเป็นตัวโฆษณานะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ ข้ามส่วนนี้ไปในส่วนดำเนินการต่อก่อน เดี๋ยวเรามันจะมาถึงในชุดโฆษณาหน้าต่อไปเอง โอเค ตอนนี้ชื่อแคมเปญที่เราตั้งไว้ก็คือ Holy S นะครับ ผมเพิ่มคำว่าการมีส่วนร่วมไป นะครับ ต่อมาเราเลื่อนลงมา ให้เราตั้งค่าการปรับให้เหมาะสมกับงบประมาณแคมเปญนะครับ กดเปิดไว้ เลื่อนลงมาก็คือจะกำหนดเงินต่อวันได้ว่าเราจะใช้เงินเท่าไหร่ในการลงโฆษณา ในช่วงแรกการลงโฆษณาเนี่ยก็คือ เรามักจะไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายที่เราเลือกเนี่ยมันใช่หรือมันโดนหรือเปล่า ดังนั้นคือเราจะมีการทดสอบแอดก่อนนะครับเขาเรียกว่าทดสอบแอด นะครับ ก็อาจจะตั้งราคาไว้ตั้งแต่ที่ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย ก็แล้วแต่งบประมาณของเรา แต่ผมจะมักจะตั้งอยู่ที่ สามร้อย เป็นการเริ่มต้น นะครับ ตัวเลือกเพิ่มเติมก็เนี่ยระบบก็จะเซตให้เราเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้น กดถัดไป ตรงนี้จะเป็นส่วนของชุดโฆษณาเห็นไหมครับ ก็ให้เราตั้งชื่อไปว่าเป็น Holy S นะครับ โอ้พิมพ์ผิด เอาใหม่ ชุดโฆษณาของ Holy S นะครับ ตรงนี้นะครับที่จะมีจุดที่ผมอยากจะให้เราสังเกตก็คือว่า ในชุดโฆษณาเนี่ยมันจะเริ่มมีการกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งตอนนี้จำนวนกลุ่มเป้าหมายมีทั้งหมด สี่สิบแปด ล้านคน ซึ่งเยอะมาก เราจะมาทำกลุ่มเป้าหมายตรงบริเวณนี้ครับ ให้มันน้อยลงหรือแคบลงเพื่อให้ได้กลุ่มเป้าหมายที่มีประสิทธิภาพ ไม่งั้นเราจะจ่ายเงินไป แล้วเรียกว่าละลายเงินทิ้งนะครับ โดยวิธีการในการมาตั้งกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ สังเกตดีๆว่าตรงนี้จะเลื่อนลงมาได้ ให้เรากำหนดพื้นที่ได้ว่าเราจะ เลือกกลุ่มเป้าหมายแบบไหน โดยที่ตำแหน่งที่ตั้งเนี่ยเขาจะมีแบ่งเป็นสี่อย่างครับ นะฮะก็สี่อย่างนี้คือจะจะมีตั้งแต่ผู้ที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งหรืออยู่ในตำแหน่ง ที่ตั้งนี้เมื่อไม่นาน หมายความว่าอาจจะเป็นคนที่มาแล้วก็เดินทางกลับไป อาจจะอยู่นอกเขตประเทศ อย่างนี้เขาเรียกประเทศไทยใช่ไหมครับ อาจจะมาแล้วออกจากประเทศไทยไปก็ได้ แต่ถ้าเกิดเราเลือกคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนี้ก็หมายความว่าเขาเป็นคนที่อยู่ในประเทศไทยหรือในขอบเขตจังหวัดที่เรากำหนดไว้นะฮะ อันที่สามก็คือคนที่ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนี้เมื่อไม่นาน มามานี้หมายความว่ามามาไปไปเป็นเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ประจำอาจจะมาทำงานเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นผู้ที่กำลังเดินทางในตำแหน่งนี้ นะครับ ทั้งสี่กลุ่มนี้จะมีเหตุและผลในการเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการได้ ให้เหมาะสมกับเรื่องที่เราต้องการนะครับ โอเคสำหรับตอนนี้ผมจะลงตัวอย่างให้ดูก็คือผมเลือกคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งนี้ เป็นประเทศไทยนะครับ สินค้าตัว Holy S เนี่ยมันจะเป็นสินค้าอาหารเสริมแนวบำรุงกระดูก นะครับ ก็จะเหมาะกับกลุ่มอายุเท่าไหร่เราก็เลือกไป นะครับ ผมอาจจะเจาะตั้งแต่ กลุ่ม อายุมากเลยนะครับ สี่สิบถึงหกสิบห้า เลย สังเกตดีๆว่า สี่สิบแปด ล้านคนเมื่อกี้เหลือ สิบสี่ ล้านละ เห็นไหมฮะ โดยที่เราสามารถมาเพิ่มเติมได้ครับว่า เราจะ ปรับ เลือก จะเอาเขตพื้นที่ไหนเพิ่มเติมเฉพาะ ในจังในประเทศไทยตรงจังหวัดไหนเพิ่มก็ได้ นะครับ แต่ตัวกรณีนี้ผมกำลังจะหว่านหากลุ่มเป้าหมาย ผมก็จะเลือกประเทศไทยไว้ก่อน นะครับ ต่อมา กำหนด รายละเอียดนะครับกำหนดเป้าหมายแบบละเอียดตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าเราจะต้องกำหนดคนที่เขามีความน่าจะเป็นที่จะมา สนใจสินค้าของเรา อย่างเช่นโฮลิเนี่ยมันเป็นอาหารเสริมบำรุงกระดูกถูกไหมครับ เราก็ต้องดูกลุ่มคนที่สนใจเรื่องสุขภาพอย่างนี้เป็นต้น นะครับ การดูแลสุขภาพเห็นไหมฮะ อ่า เพราะอะไรถึงต้องเลือกคนที่สนใจการดูแลสุขภาพ เพราะถ้าเกิดเราไม่ เลือกคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องสุขภาพ เขาก็ไม่สนใจที่จะหาซื้ออาหารเสริมมาทานถูกไหมครับ ต่อมาเพิ่มเติมครับ เราสามารถที่จะกดเข้าไปแล้วกดแนะนำตรงนี้ ระบบก็จะมีบอกเลยว่า มีแนะนำให้เราเลยว่าจะมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างที่น่าจะเกี่ยวข้องนะครับ อย่างนี้ก็จะมีเรื่องกระดูกถูกไหมฮะ คนสนใจสุขภาพก็จะสนใจเรื่องกระดูก แล้วก็กำหนดกดไป สังเกตว่าจำนวนคนเมื่อกี้จาก ห้าล้านสี่ เพิ่มมาเป็น เจ็ดล้านสอง นะฮะ ก็เราสามารถกำหนดเพิ่มเติมไปได้ ซึ่งวิธีการกำหนดให้กลุ่มเป้าหมายแคบลงมันจะอยู่ตรงนี้ครับ จำกัดกลุ่มเป้าหมายให้แคบลง เราสามารถเพิ่มกล่องความสนใจเพิ่มมาอีกอันหนึ่งได้ นะครับ เราอาจจะย้ายกระดูกมาอยู่ตรงนี้แทน นะครับ แล้วปิดตรงนี้แทน สังเกตว่ากลุ่มเป้าหมายตรงนี้จะน้อยลงจากตอนแรกที่เป็น ห้าล้านสี่ นะครับ สำหรับคนที่ดูไม่ทันผมย้อนให้ดูนิดนึงนะครับ ตอนแรกคือเราเลือกแค่การดูแลสุขภาพนะครับ มันเป็น ห้าล้านสี่ แต่พอเราเพิ่มเรื่องกระดูกลงไป ปุ๊บ ระบบให้เรา เจ็ดล้านสอง เลย ซึ่งตรงนี้หมายความว่า สามร้อย ที่เราจ่ายไปเนี่ย มันค่อนข้างจะไม่พอกับคนพวกนี้แน่ นะครับ เราก็อาจจะทำให้มันแคบลงโดยการใช้วิธีนี้ครับ เลือกเป็นกระดูกมาไว้อีกช่องหนึ่ง ซึ่งรายละเอียดการตั้งกลุ่มเป้าหมายตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ผมจะแนะนำลึกๆอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้จะเหลือ สามล้านหกละ โอเค อันนี้เป็นการทำเป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะเลือกกลุ่มเป้าหมายแบบนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนละกัน นะ ต่อมาก็คือถ้าเรายังจะเลือกต่อ เราก็ยังเลือกต่อได้เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ กรณีนี้อย่างที่บอกนี่เป็นตัวอย่างเนาะ ผมไปต่อละ นะครับ เลือกภาษาให้เป็นภาษาไทย เพราะเราจะเน้นขายคนไทยเนาะ นะฮะภาษาไทย เชื่อมต่อกับทุกคนนะครับ เลือกประเภทเชื่อมต่อได้นะฮะ ก็จะถูกแบ่งเป็นคนที่ถูกใจเพจเราหรือยังไม่ถูกใจแล้วก็แต่แต่ให้เราเลือกทุกคนไว้ก่อนครับ นะเมื่อเราพอใจเราก็บันทึกกลุ่มเป้าหมายได้นะครับ โอเค มาในขั้นตอนนี้จะเป็นตำแหน่งการจัดวางครับถ้าเป็นแบบอัตโนมัติเนี่ยคือระบบมันจะคำนวณให้เราวางในทุกจุดที่ มันมองว่าจะทำ ประโยชน์ให้เราได้ แต่สำหรับผมจะเลือกแค่ นี้ครับจะเลือกเป็นการกำหนดจุดจัดวางเอง โดยการที่เราเริ่มที่ จะให้เห็นแค่อุปกรณ์แค่มือถือเท่านั้น นะครับ Audience Network พวกข่าวสารต่างๆเนี่ยเราไม่ไปโผล่ครับใน Instagram เราไม่ไปโผล่ครับ เราจะโผล่แค่ใน Facebook เท่านั้น นะครับในฟีดวิดีโอเราไม่ไปโผล่ ด้วยผลว่าเรา ไม่ได้ใช้วิดีโอเป็นตัวยิงแอดเราใช้โพสต์ฟีดข่าวธรรมดา นะครับส่วนตรงนี้เพิ่มเติมคือเราจะปิดจะเปิดก็ได้ครับแล้วแต่เราระบบจะคำนวณให้เราอยู่แล้วตอนนี้จากสามล้านหกก็เหลือสามล้านห้า นะครับเป็นตัวอย่างในบทความจะมีไหมอ่ะไม่อยากให้มีก็เอาออกไป นะครับมันก็จะไปโชว์ในเฉพาะฟีดข่าวเท่านั้น นะครับโชว์เฉพาะฟีดข่าวเหมือนกับเราเล่นเฟซทั่วไปก็เลื่อนมาเจออย่างเงี้ยนะครับเท่านั้น โอเคครับตอนนี้เพิ่มเติมทุกอย่าง นะครับ ก็เรียบร้อยละจะมาตั้งค่าเอาเฉพาะคนที่ เล่นเน็ตเฉพาะเวลาเชื่อม Wi-Fi เท่านั้นก็ตั้งได้นะครับหรือจะเลือกเฉพาะอุปกรณ์มือถือก็เลือกได้นะครับแต่จริงๆเราไม่ต้องตั้งลึกขนาดนั้นก็ได้ นะครับมาขั้นต่อไปเราก็กดถัดไปเลย ตรงนี้มาในส่วนของโฆษณานะครับที่จะเป็นตัวที่จะปรากฏให้คนเห็น ผมก็จะ มาที่ ตัวโฆษณาใหม่ ให้เรามาเลือกเพจที่เราต้องการใช้ทำโฆษณา สำหรับบางคนที่มีเพจเยอะนะครับก็แนะนำว่าให้พิมพ์เอาก็ได้นะครับ ครับตรงนี้จะมีสามส่วนให้เลือกก็คือสร้างโฆษณาใหม่ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วแล้วก็ใช้ Mock Up วิธีการนี้คือผมแนะนำว่าให้ใช้แค่สองอันนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับในกรณีที่เราสร้างโฆษณาใหม่ในที่นี้ก็คือมันเหมือนเราโพสต์ใหม่ครับแต่ว่ามันจะเป็นโพสต์ที่ยังไม่มีอยู่ในเพจเราแต่โพสต์ที่มีอยู่แล้วคือโพสต์ที่เราโพสต์เอาไว้แล้วในเพจของเราตรงนี้ผมเลือกอันที่เป็นโพสต์ที่มีอยู่แล้วแล้วกดเลือกโพสต์นะครับ โอเค ผมเลือกอันที่ อันนี้เลยแล้วกัน กดดำเนินการต่อ ครับผม ตอนนี้เราก็จะเห็นตัวอย่างของโฆษณาที่จะไปโชว์นะครับซึ่งผมตั้งค่าไว้เห็นเฉพาะมือถือหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ เราสามารถ เพิ่มเติมในส่วนตรงนี้ได้ครับ ว่าเราต้องการจะ กระตุ้นยังไง จะเปลี่ยน ใส่ข้อความหรือให้เลือกซื้อเลยหรืออะไรตรงนี้ครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า call to action นะครับ แต่ผมเลือกการส่งเป็นข้อให้ส่งข้อความมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเซตค่าในเรื่องของการ สนทนาเวลาที่คนทักแชทมาระบบมันจะมีทักทายมามากับเราก่อน หรือจะตอบแทนเราได้นะครับ ซึ่งผมมีตั้งค่าไว้บ้างแล้วนะครับ ก็อาจจะสร้างใหม่ให้ดูเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวจะสร้างใหม่ให้ดูเนาะ กดแก้ไข ตรงนี้เราสามารถเซตได้หลายรูปแบบครับ ว่าจะเฉพาะข้อความหรือใส่รูปภาพเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ ในกรณีนี้ผมเลือกที่จะ ไม่ใส่รูปภาพเนาะ ใช้เป็นข้อความแล้วก็ทักเป็นชื่อของลูกค้าไปด้วยเลย ส่วนรูปแบบคำถามตรงนี้เราเลือกได้ครับ อาจจะเลือกเป็นตอบครับด่วนนะข้อความก็จะสั้นลง นะครับ เราก็กดกำหนดเลย สวัสดี มีคำทักทายก่อน อย่างที่เราตั้งไว้ข้างบนนี้คือ สวัสดีทศกัย มีอะไรให้ช่วยไหมนะครับ เราก็เปลี่ยนได้ นะครับ เดี๋ยวสักครู่ผมจะเปลี่ยนให้ดู เอ้า โตพิมพ์ผิด โอเค มาตรงตั้งค่า Messenger ตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เราสร้างนะครับ เราก็เลือกได้ว่าจะเอาอันไหน แต่ตอนนี้ผมจะเลือกสร้างเริ่มการสนทนานะครับ กดเข้าไป ก็เราตั้งได้เลยว่า จะตั้งคำต้อนรับว่าอะไร ข้อความตอบกลับด่วนนะครับ ก็จะมีเราเลือก หรือจะกดเป็นปุ่มก็ได้ นะปุ่มก็จะลิงก์ไปที่เว็บที่เราต้องการจะลิงก์นะครับ หรือไม่มีเลยก็ได้ นะครับ ก็จะมีแค่คำต้อนรับอย่างเดียว แต่ในส่วนที่ตรงนี้ผมอยากให้เกิดข้อความตอบกลับด่วนมากกว่า เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมนะครับ หลังจากนั้นก็กด Save Finish ได้เลย นะครับ เสร็จแล้วก็กด เมื่อตรวจสอบแล้วไม่มีอะไร เราสามารถกดเผยแพร่ได้ทันที เมื่อเรากดเผยแพร่แล้วนะครับ ระบบก็จะโหลดขึ้นไป นะครับ ในระหว่างที่โหลดขึ้นไปเนี่ย โฆษณาเราจะยังไม่ได้อนุมัติขึ้นเลยทันทีนะครับ เราจะต้องรอให้ Facebook เขาตรวจสอบก่อน ซึ่งในการตรวจสอบระหว่างนี้มันจะขึ้นว่าเป็น รอการตรวจสอบนะครับ เดี๋ยวสักครู่ให้ระบบมัน รันให้เต็มที่ก่อน สังเกตว่าจะมีโฆษณาของเราโผล่ขึ้นมาแล้ว เป็น Holy S การมีส่วนร่วมนะฮะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบเห็นไหมครับ งบประมาณที่เราตั้งไว้คือ สามร้อย บาทต่อวัน ตอนนี้โฆษณายังไม่เดินนะครับ ทันทีที่โฆษณาเดิน เราก็จะเห็นเลยว่า มีผลลัพธ์มีการเข้าถึงอะไรยังไง ซึ่งเราก็จะมาเรียนรู้การประเมินผลลัพธ์กันอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับตัวอย่างอันนี้ก็เป็นตัวอย่างการลงโฆษณาจริงนะครับ เป็นการลงโฆษณา Facebook จริง ซึ่งตรงนี้ย้ำว่าเป็นเพียงตัวอย่างนะครับ ในการลงจริงเนี่ยเราจะต้องมีรายละเอียดเรื่องการตรวจสอบกลุ่มเป้าหมาย การวิเคราะห์เชิงลึกต่างๆ ที่เราจะต้องรู้มากขึ้นกว่านี้ แต่ตรงนี้ถือว่าเป็นวิธีการทำอย่างคร่าวๆครับ ที่บางคนอาจจะทำแค่นี้แล้วปล่อยแอดออกไปแล้วมันปังเลยก็ได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วควรจะ มีความรู้ให้มากกว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นแค่ตัวอย่างเพื่อทำให้เราเข้าใจในวิธีการลงโฆษณาแบบคร่าวๆดูก่อน ซึ่งถ้าเรา ไม่พอใจกับผลลัพธ์ เราก็สามารถมากดปิดโฆษณาตรงตรงจุดนี้ได้ นะครับ โฆษณาก็จะปิดไปเลยก็จะไม่คิดตังค์เรา โอเคสำหรับคลิปต่อไปเราจะมา ทำโฆษณาในแบบต่างๆ ให้ ให้ดูกันอีก แล้วสำหรับใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็ทักมาคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา จับมือกันทำต่อ โอเค งั้นคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ